วัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับพาพี่พน้องมากินโอ้
มัม
หม่อมใหญ่พี่น้องมึงพามาแล้วครับแต่ว่าบ่ทันละแก่
อุ้ย
แขนอันตันเลยพี่น้องเด้อ
อืม
แซ่บๆครับโอ้หอมเนาะระเบิดเนาะ
อืม
บ่ต้องเปิดแห้งครับ
หอมหมูแห้ง
เปิดพอซำนี้แหละ ผักเครื่องเคียงครับมี มะเขือคืน มะพริกแน่ครับมาลงมือเลยระเบิดกินกับตำมะครัวครับข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเลยระเบิดสิกินมัมก็กินครับ แซ่บๆครับมื้อนี้มัมใหญ่ใส่กิโลนึงพี่น้องเอ้ย
โอ้
เอามัมเบิ่งบ่ ลองมัม
มันต้องตี
อืมสีสันมันจะแซ่บเนาะเบิ่เนาะ
อืม
โอ้พี่
อืม
อืมพริกลูกโดดครับ อืม
อืม
ต้มพอดี ตำทั่วปีนึง อืม เอาหนไข่มานำแต่จริงในนี้ก็มี หอม ข้าวปะ
มา
เบอร์บ่ถึงข้าว <laughs> ใส่ถั่วปีลองเบิ่ง อืมตำใส่มะกอกครับ
อืมบอกรสดีหวานอ่ะ
หืม
หวาน
สองอย่างได้แซ่บกัน
มัม
มัมแซ่บมา
พรำละ
แซ่บเบิด
พรำ
อืม
มัมกับ กับ เอาทีเล็กพรำเลือกหยัง
เอามือเล็กก็ได้ เอาเบอร์เด้
เอาทีเล็ก
เอา ไม่ได้อะไรขึ้นมากินมัม อืมน้อง เนื้อเน้นๆเลย
กับมัมมันก็แสบอยู่
ออกส้มจักหน่อยมันบ่
มัน
หอมหัวถึงไข่ มัมนี่เป็นเนื้องัวมันบ่
อืมเนื้อหมูมันแสบ
หืม
เนื้อหมูมันก็แสบ
หืม
ฮะ
งัว
มันอันนี้เนื้อว่ะ
อืม
อืม <laughs> หมักแตงลาย
อืม อืม มา
เม็ดมันก็จะลาย เห็นปะ
อืม
ก็ทำเม็ดมันคือต้องลาย
หมกแตงหวาน
อืม
อืมทำไง เอาใส่อีก
คือตอนนั้นบะ
อืม
นี่ มัมแดง
ใส่หมกพริกคำเดียวรู้เรื่องเลยครับแซ่บบักโคกเลย
หึ กันกินแล้ว
อืมมึง เหนียวติดคำเขาดีขนาดผู้ลางคนเอาไปทอดระเบิด
หึ
ทอด
ทอดได้ยังเจียว
อืม เอาไปทอดไปปิ้ง อืม ใครแต่ประทันชมแห้ง
สะสมแห้งนี่ อืม จักมือเนี่ย
อืม
จักมือแหละ
สาม
ว้า
อืม สามมือแล้ว
อืม ตั้งไว้หน้าร้าน
หืม
ตั้งในหน้าร้าน
ตากแดดหน้าบ้าน
เพราะว่า รักรักรัก
อืม
ถ้าใส่ในไมโครเวฟไว้มันก็สิ
มันจะสิสุกแล้ว ในไมโครเวฟก็ได้ <laughs> เอา คล้ายๆส้มงัวครับ รสชาติ แต่ก็
แต่ว่า
แต่มันหอมหัวสิงไข่อันนี้
มันเป็นหม่ำ
แม่นหม่ำ
ฮักก็ได้กินไหม
อืม เคยกินอยู่บ่
เคย
อืม
แต่ว่าสมัคร อืม
เคยกินปีกายเนาะ
ปีกาย
ครับ อืม
ปีกายนะมันแซ่บ หม่ำหลายปีกายนะ ตอนนี้มันเริ่มลดลงลดลงแล้ว เพราะว่า เพราะว่าหยังพลัง
หืม อืมมันกิน
พยายามเคยกินมักกะเซวะ
หืม มันเป็นอะไร
มักกะเซ
มันเป็นอะไร
มันมันกะสิกินแบบแคม
หืม
มันกะสิกินแบบแคนเอาแคนใส่มักกะเซกะอม
อืม มักกะเส บ่เคยแล้วระเบย
เฮ็ดแบบนี้แหละ
น้อมกินมักกะเสดอกนี่กินธรรมดานี่แหละนี่
เอามือปั่นเข่าแล้วก็ยุบ
อืม อืม
พยายามติดมะเขือหวานนี่ล่ะ
อืมครับ
ชิมเด้อ
มีความพิเศษคือ ฮอร์โมนถึงไข่พี่น้อง
อืมจ้ะ อืม อืม เขาหม่ำเขาก็หม่ำเลย
อืม งามเข้ากันเลย
อืม
มันก็ใส่พริกก่อน <laughs> มันแซ่บพองครับ บรรยากาศยามค่ำๆยามแลง
ประมาณหกโมงครึ่งเลย
ๆบ่ฮอด
ฮะ
กำลังห้าโมงครึ่งตอนค่ำเร็วครับยามนี้ อืม คักเลย
ต้องมาถ่ายคลิปไวๆ
อ่า
แต่การกำลังถ่ายรูปเดือดผลได้
พี่น้องซื้อไปกินบ่ต้องห่วงครับ
หม่ำ
ว่ายามมันข้าวมันหอม
แม่ มันเหรอ
อืม
หึ มันบ่ข้าว
อืม
อันนี้มันเคยมาจากหนัง
ใส่น้ำตาล ใช่ แม่นใช่ มามาแซงกันก่อน
อืม จางเบิด
อืมแทงเบิดคำ
อื ม
ขาบ่ ใส่บัด มายามค่ำเนี่ยนี่แหละครับ
ก็ไปวาวอยู่
หืม
อยู่สวน
นมเนาะ
อยู่สวนกันลมดีแห้งได้
อืม อืมแต่มาเมื่อซื้อกับพี่ลึกกับพี่น้องใช่
แม่น
อืมเมื่อ เหมือนแต่เนื้องามครับเพิ่นเฮ็ด
อื ม เพราะว่าซ้ำมือจี
อืม
ตอนเปิดหน้าตอนเปิดมาเนื้อเรียบมึงอ่ะ
อืม อืมหนาวอืม
ไปเสือกเท่ากัน
อืม
หึ แบ่งคือก็
อืม
ยันยันแขนคอ
<coughs> ผมบอกการรับเป็นฝักมุนค่ะ
ฮะ
ฝักมุนใช่เหรอ
อ๋อ
อืม ลืมแล้วมันเนี่ย
อืม
หนาว ยามหนาวครับจักสิหาหยังมาสู่พี่สู่น้องเฮากินเอ้าพี่น้องท่านใดสนใจครับอย่าลืม ทักทายกันเข้ามาพี่น้อง เบิ่งคากะลีมัมใหญ่ครับอันนี้ใส่กิโลนึง มีหลายแบบหลายรุ่นได้ ห้องไว้
ถ้ารูปใหญ่มาซื้อทำไป
ครับแก้มก็ดีครับ เบิ่งเนื้อเพิ่น อืม แต่ว่ายุบคำใดก็ถึกรถครับคนยิงไข่นี่หอม เหมือนมา
เอาไปกินอยู่บ้านนำ
เอาเอ็ม คำสุดท้ายเนี่ยเอา อืมคำสุดท้ายถ่ายสุดฝากพี่ต้นน้องเขาครับมัมใหญ่มัมใหญ่ แซ่บ ปกติเพิ่นว่า ตำใส่กับตับนำได้นี่ มาเบิ่ง บ่ดำมันบ่เคยเฮ็ดดอกคือเพิ่นมาครับว่าสิเป็นทางอันอึ่งไข่ครับอึ่งไข่เห็ดละโงกมีครับหรือว่าเขียดน้อยหรือว่าปูนาครับยามนี้แซ่บๆพี่น้องเอ้ยฝากพี่ต้นน้องเฮาอุดหนุนเด้อครับเด้อ อิ่มเฮา มัมใหญ่เฮา
ก็ยัง เพราะว่าเอาไปกินอยู่บ้านนำเลย
อืมเมื่อกินอยู่เฮือนนำ เอ้า ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับสำหรับมื้อนี้ครับ พี่น้องก็มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อมัมใหญ่มื้อนี้ แบบแซ่บเลยเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ